บางแทรกนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้คือแทนเขาสัตตบริภัณฑ์อีกนัยยะหนึ่งเนื่องจากพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นวรรณะชั้นกษัตริย์เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเสด็จไปที่ไหนก็ต้องมีเครื่องประกอบอิสริยยศเหล่านี้นะครับที่จะต้องเคลื่อนขบวนแล้วก็มีประดับเกียรติยศไปด้วยเสมอนะครับ
ค่ะนี่เป็นประวัตินะคะที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังนะทำให้ได้มีความรู้นะคะมีความรู้ในเชิงลึกด้วยนะคะถึงพุทธประวัตินะคะรวมทั้งในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีนะคะได้เข้าถึงอย่างเชิงลึกเลยค่ะ ขบวนต่อไปนะคะเป็นขบวนเรือพนมพระวัดเขานางเภานะคะ ซึ่งวัดเขานางเภานั้นได้รับรางวัลชมเชยขบวนแห่เรือพนมพระทางบกขนาดใหญ่เมื่อปี 2562 ค่ะ ขบวนจะมีความต่อเนื่อง
นี่แหละครับคือความเป็นปัญหาอย่างหนึ่งครับเพราะว่าขบวนอย่างนี้กลายเป็นรถยนต์มาขวางแล้วแล้วจะเป็นขบวนชักพระได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยนะครับจะต้องพัฒนาสุราษฎร์ธานีต้องได้รับการแก้ไขครับ
เป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ เป็นไงคะอาจารย์
ขบวนถึงจะต่อเนื่องนะครับขบวนต้องต่อเนื่องถ้าอย่างนี้ขบวนไม่ต่อเนื่องนะครับความสวยงามความพร้อมเพรียงของขบวนจึงไม่สไลด์เขาเรียกว่าไม่ smooth as silk ภาษาอังกฤษใช้คำนี้ครับคือมันไม่พลิ้วเหมือนผ้าไหมนะครับต้องอย่างนี้นะครับ
ทำให้ความงดงามของขบวนเนี่ยลดลงเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าให้เกิดขึ้นอีกนะคะในปีหน้าขอความร่วมมือกันทุกปี
พูดทุกปี
พูดทุกปีกำลังจะบอกว่าพูดทุกปี
พูดทุกปี ฮะ
เอาลงหน่อยไหมคะถ้างั้น
อะไรนะ
ลงหน่อยไหม
เอาลงได้ครับครับขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนเรือพระจากวัดนางเภาซึ่งโดนตัดขบวนนะครับ วัดเขานางเภาได้รับรางวัลชมเชยนะครับขบวนแห่เรือพนมพระทางบกขนาดใหญ่นะครับในปี 2562 ตั้งอยู่ที่หมู่ 1 ตำบลกรูดอำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับปัจจุบันมีพระสมุทรฟ้าลั่นเป็นเจ้าอาวาสมีหลวงพ่อเนตรเป็นพระสำคัญพระศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดนะครับโดยได้รับการสนับสนุนจากพุทธบริษัทวัดเขานางเภาและชาวบ้านตำบลกรูดและผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันนะครับ สร้างเรือพนมพระลำนี้ขึ้นมานะครับ วัดเขานางเภานี้ก่อตั้งขึ้นในปี 2244 นะครับและได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี 2440 นะครับ
ค่ะขบวนก็จะขาดช่วงขาดตอนนะคะทำให้ความงดงามแต่ก็ไม่ได้ลดลงเลยค่ะลดลงเพราะว่าเรื่องของการจราจรนะคะอันนี้ก็ต้องขอความอนุญาตใน ปีหน้านะคะก็อยากจะเห็นความต่อเนื่องนะคะของขบวนค่ะเพราะว่าเสน่ห์และความงดงามของขบวนเรือพนมพระทางบกก็คือค ความต่อเนื่องของขบวนนะคะโดยไม่มีการขาดช่วงขาดตอนนะคะ
ครับ
มีเพียงแค่วันเดียวนะที่มีขบวนแห่เรือนะคะเพราะฉะนั้นวันเดียวนั้นในเรื่องของการจราจรนะคะต้องให้ความร่วมมือนะคะกับประเพณีที่สำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับเมื่อกี้วัดพลศรีนี่ก็เป็นความร่วมมือนะครับทั้งชุมชน นะฮะนักศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทนะครับคือความร่วมใจกันของวัดเขานางเภานะครับก็ไม่ต่างกันที่ทุกชุมชนนะครับได้ร่วมแรงร่วมใจนะครับวัดเขานางเภาอำเภอกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีครับ
วัดเขานางเภานะครับมาในธีมโทนสีชมพูหวานแหววตั้งแต่ผู้ถือป้ายนะครับมาจนกระทั่งถึงผู้ที่ นำขบวนนะครับถือร่มนะครับถือธงตาสัญลักษณ์ต่างๆนะครับธงชาติธงศาสนาและธงพระมหากษัตริย์ตามด้วยนางรำนะครับ ซึ่งนางรำก็มาในชุดของผ้าปะเต๊ะนะครับตลอดทั้งชุดคือในส่วนของเสื้อก็เป็นผ้าปะเต๊ะและส่วนของผ้านุ่งก็เป็นผ้าปะเต๊ะด้วยนะครับ ไร่รำตามจังหวะเสียงกลองยาวนะครับของวัดเขานางเภานะครับและตามมาติดๆนะครับด้วยเรือพนมพระของวัดเขานางเภานะครับซึ่งปีนี้นางลากเนี่ยนะครับก็มาในชุดของผ้าปะเต๊ะตัดเย็บอย่างดีแหวกข้างนะครับสีชมพูนะครับและใส่เสื้อผ้าลูกไม้สีขาวมีสายสะพายนางงามเป๊ะเลยนะครับมิดแกนี่คือความร่วมมือร่วมใจนะครับของ พุทธศาสนิกชนชาวบ้านนะครับวัดเขานางเภาที่ร่วมกันมาจากกาญจนดิษฐ์นะครับมาจากกาญจนดิษฐ์
นะครับซึ่ง อยู่คนละฝั่งหมู่บ้านกับบ้านพี่เองนะครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับก็เป็นตำบลกรูดนะฮะซึ่งก็มีคลองกระแดกหรือช่วงบนเรียกว่าคลองหวานนะครับเป็นสายน้ำสายหลักนะครับของชุมชนอันนี้ก็จะเห็นเรื่องข่าวนะฮะวันนี้นั้นนะครับจะมีพี่น้องจากทั่วประเทศนะครับที่ได้เดินทางมารวมทั้งคณะสื่อมวลชนนะครับที่พักส่วนกลางและส่วนภูมิภาค